ค่ะก็สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้ก็จะมาเรียนในสัปดาห์ที่2นะคะของการเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ นะคะเป็นวันที่1นะ ก็คือเป็นคาบที่1ใน1สัปดาห์นะคะเราจะเรียนวิทยาศาสตร์กันทั้งหมด3คาบด้วยกัน นะคะ3คาบ3วันด้วยกัน อ่ะ จากคราวที่แล้วครูให้เด็กๆไปสืบค้นข้อมูลนะคะไปสืบค้นข้อมูลแล้วก็ทำใบงานไปแล้วนะคะ3ใบงานเกี่ยวกับเรื่อง Apple เอยเกี่ยวกับประโยชน์ของวิทยาศาสตร์เอยธรรมชาติของวิทยาศาสตร์หรือว่าแบบ ประโยชน์ของวิทยาศาสตร์ด้านต่างๆนะคะคราวนี้เราก็จะมาเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันนะคะเราก็จะเรียนบทแรกกันในเรื่องของปฏิกิริยาเคมีค่ะ เด็กๆสามารถดูควบคู่ไปกับหนังสือ ได้เลยนะ สิ่งที่เราจะเรียนกันก็คือในเรื่องของปฏิกิริยาเคมี หรือเราเรียกว่า chemical reaction โอเคไหม chemical reaction นะคะก็คือปฏิกิริยาเคมีหมายความว่าอะไร หมายความว่าเป็นปฏิกิริยาที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสารเดิมไปเป็นสารใหม่โดยสิ้นเชิงนะคะแล้วก็สารใหม่ที่เกิดขึ้นนั้นน่ะไม่สามารถย้อนกลับมาเป็นสารตั้งต้นได้เหมือนเดิมหรือถ้ากลับมาก็ทำได้ยากอย่างเงี้ยค่ะเราจะเรียกว่าปฏิกิริยาเคมี นะคะปฏิกิริยาเคมีก็คือเกิดก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลง จาก สารเดิม ไป เป็นสารใหม่ อย่าง สิ้นเชิง ทันไหมคะ เปลี่ยนแปลงไปเป็นสารใหม่อย่างสิ้นเชิงนะคะองค์ประกอบก็แตกต่างไปจากเดิมนะคะคุณสมบัติก็แตกต่างไปจากเดิมแบบนี้เราเรียกว่าปฏิกิริยาเคมี ตัวอย่างของปฏิกิริยาเคมีเช่นอะไรเช่นครูเอาไข่มา แล้วเอาไปต้ม เอาไปต้มเนาะ ไปเจอความร้อนนะคะก็จะกลายเป็นไข่ต้มนึกออกปะ ไข่ต้ม อันนี้ก็คือไข่ปกติ นะคะพอเราเอาไปต้มเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ตัวโครงสร้างภายในของไข่อะของไข่ต้มเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปถูกไหมจากตอนแรกมันเป็นของเหลวถูกไหมคะมันคือ มันคือของเหลวก็คือเป็น liquid เนาะ จากนั้นมันก็กลายเป็น solid ก็คือเป็นของแข็งนะคะ มันก็ คุณสมบัติของมันก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงเลย แล้วเวลาเราจะทำให้ไข่ต้มเนี่ยกลับมาเป็นไข่สดแบบปกติเนี่ย มันก็ทำได้ยาก ฉะนั้นแบบนี้นะคะ เราก็จะเรียกว่ามันเกิดปฏิกิริยาเคมี แปลว่าตัวนี้เกิดปฏิกิริยาเคมี ทันไหมคะ ฉะนั้นไอ้ไข่ตอนที่เราเอาไปต้มเนี่ย ตอนแรกเนี่ยที่เราเอาไปต้มเนี่ย เราจะเรียกเขาว่าสารตั้งต้น แต่พอเกิดการ เปลี่ยนแปลงเรียบร้อยแล้ว เราจะเรียกว่าผลิตภัณฑ์ เราจะเรียกว่าผลิตภัณฑ์นะคะ สารตั้งต้นภาษาอังกฤษเราเรียกว่า reactant ผลิตภัณฑ์เราเรียกว่า product ค่ะ ฉะนั้นเด็กๆก็จะเห็นว่าสารตั้งต้นไปเป็นผลิตภัณฑ์ ก็คือจาก reactant ไปเป็น product แล้วเนี่ย ถามว่าแล้วเราดูยังไงว่า มันเป็นปฏิกิริยาเคมีเด็กๆลองมาแยกกันดูนะคะว่าอะไรคือปฏิกิริยาเคมีนะ ข้อที่ 1 เผากระดาษ ข้อที่ 2 เอาน้ำยาล้างห้องน้ำ น้ำยาล้างห้องน้ำ ไป ล้าง พื้น ห้องน้ำ ต่อไปอย่างที่ 3 อะไรอีก น้ำ กลาย เป็น น้ำแข็ง อย่างที่ 4 ข้าว ทิ้ง ไว้ จน บูด อย่างที่ 5 การเกิดสนิม อันที่ 6 คือ เอาไข่มุก ผสม ลงไป ในชานม นึกออกปะ แล้วก็อันที่7เอาพริก เกลือ แล้วก็น้ำตาล ผสมกันกลายเป็นพริกเกลือ อ้าวคำถามครูถามว่า เด็กๆลองมาวิเคราะห์สิว่าอะไรเราเรียกว่าปฏิกิริยาเคมี 1ค่ะการเผากระดาษเด็กๆว่าเป็นปฏิกิริยาเคมีไหม สารตั้งต้นคืออะไรลูกคือกระดาษถูกปะ พอเราเผาเสร็จเราได้อะไรคะขี้เถ้าออกมา ฉะนั้นคุณสมบัติของกระดาษกับขี้เถ้าเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนกันฉะนั้นคุณสมบัติของกระดาษกระดาษเป็นแผ่นสีขาวๆถูกไหมคะ โดนความชื้นแล้วก็ <coughs> ถ้ามันโดนความชื้นน่ะกระดาษมันก็จะแบบมันก็จะเปียกถูกปะแต่ถ้าขี้เถ้าโดนความชื้นมันก็จะแบบละลายไปเป็นน้ำขี้เถ้าอย่างเงี้ย <coughs> โทษนะ ฉะนั้นไอ้อย่างเงี้ยคุณสมบัติของมันก็แตกต่างกัน อย่างคุณสมบัติของขี้เถ้าเนี่ยพอละลายน้ำแล้วมันได้เป็นคุณสมบัติเป็นเบสใช่ไหมแต่ถ้าเป็นกระดาษเนี่ย มันเจอน้ำมันก็ไม่ได้เป็นฤทธิ์เป็นกรดเป็นเบสอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นตัวเนี้ยเราจะเรียกว่าเป็น ปฏิกิริยาเคมี ต่อไปเอาน้ำยาล้างห้องน้ำไปล้างพื้นในห้องน้ำก็คือเราเทน้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยพอเราเทน้ำยาล้างห้องน้ำไปที่พื้นห้องน้ำผลปรากฏว่ามันก็จะเกิดการกัดตามร่องของมันใช่ไหมคะก็คือเกิดการทำปฏิกิริยาแล้วพอมันกัดเสร็จปุ๊บมันก็ทำให้เป็นไงคะมันสะอาด ฉะนั้นไอ้แบบเนี้ยนะคะก็คือมันสามารถกัดกร่อน แล้วก็กัดกร่อนหินปูนสลายหินปูนน่ะ ที่เป็นยาแนวตามรอยกระเบื้องอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นตัวนี้ก็จัดว่าเป็นปฏิกิริยาเคมี ต่อไปอย่างที่3ก็คือน้ำกลายเป็นน้ำแข็ง น้ำคือ H2O เป็น liquid กลายเป็นน้ำแข็งคือ H2O ที่กลายเป็น solid ฉะนั้นครูถามว่าน้ำกลายเป็นน้ำแข็งเนี่ยมันก็ยังเป็นสูตรโมเลกุลเหมือนเดิมคือ H2O เหมือนเดิมแต่แค่เปลี่ยนสถานะจาก liquid กลายเป็น solid เฉยๆแต่คุณสมบัติความเป็นน้ำความเป็นสูตรโมเลกุลของมันก็ยังคงเดิมแบบนี้นะคะเราจะ จัดว่าเป็นปฏิกิริยาเคมีไหมคะ เป็นไหม สารตั้งต้นเป็นน้ำเฉยๆเป็นน้ำที่เป็นของเหลวส่วนผลิตภัณฑ์ก็คือน้ำที่เป็นโซลิดฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ย นะคะน้ำกลายเป็นน้ำแข็งเราก็ไม่จัดว่าเป็นปฏิกิริยาเคมี ต่อไป ทำไมไม่เป็นปฏิกิริยาเคมี ปฏิกิริยาเคมีคือผลิตภัณฑ์กลายเป็นสารตั้งต้นได้ยาก ก็เนี่ยจาก solid กลายเป็น liquid เนี่ยก็ทำมันกลับมาเป็นจากของแข็งกลายเป็นของเหลวก็ทำได้ง่ายมาก แค่เอาน้ำแข็งไปตั้งให้มันละลาย ฉะนั้นตัวเนี้ย ผลิตภัณฑ์กลายเป็นสารตั้งต้นได้ง่าย ฉะนั้นตัวเนี้ยไม่จัดว่าเป็นปฏิกิริยาเคมี ต่อมาอย่างที่ 4 ข้าวทิ้งไว้จนบูด ก็คือเม็ดข้าวถูกปะในจานข้าวเราอะแล้วเราตั้งทิ้งไว้แล้วมันก็บูดส่งกลิ่นเหม็นเลยอย่างเงี้ย ครูถามว่าเกิดปฏิกิริยาเคมีไหมคะ เกิดนะ เพราะว่าข้าวอะค่ะ พอมันกลายสภาพเป็นแบบ ของเสียแล้วมันเน่าแล้วอะค่ะ รสชาติก็เปลี่ยนไปใช่ไหม มีกลิ่น กลิ่นก็เปลี่ยนไป สีก็เปลี่ยนไป อาจจะมีเชื้อราว่ากันไป สีเปลี่ยน กลิ่นเปลี่ยน รสชาติเปลี่ยนแบบนี้นะคะ แล้วก็การที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์ก็คือ จะทำให้เจ้าตัวเนี้ยกลับมาเป็นตัวเนี้ยก็ทำได้ยาก ฉะนั้นตัวเนี้ยจัดว่าเป็นปฏิกิริยาเคมี ต่อไปอย่างที่ 5 คือมีเหล็กไว้ จากนั้นเราตั้งทิ้งไว้นานๆปุ๊บมันเกิดสนิมเหล็กเกิดขึ้น ฉะนั้นพอมันเกิดสนิมเหล็กแบบนี้นะคะ แสดงว่ามันเกิดปฏิกิริยาเคมีไหมลูก เกิดไหมคะ เหล็กเมื่อมันไปเจอกันกับ อากาศ เจอกันกับ ความชื้นนะคะ มันก็สามารถทำปฏิกิริยาเกิดสนิมเหล็กเกิดขึ้นได้ ฉะนั้นตัวนี้ก็เรียกว่าปฏิกิริยาเคมี ต่อไปถ้าครูเอาแบบครูซื้อชานมไข่มุกเนาะ ครูซื้อชานมมาปุ๊บ แล้วครูก็ใส่ไข่มุกลงไป ครูถามว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันจัดว่าเป็นปฏิกิริยาเคมีไหม เป็นไหมคะ ไม่เป็น มันแค่การผสมสารเฉยๆ ตัวนี้ไม่เป็นนะ เอาพริกเกลือน้ำตาลนะคะ เอามาผสมกันกลายเป็นพริกเกลือ ตัวนี้จัดว่าเป็นปฏิกิริยาเคมีไหมลูก ก็ไม่เป็นเช่นเดียวกัน ฉะนั้นหลักการในการดู หลักการในการดู หลักการในการดูนะคะว่าอะไรจะเป็นปฏิกิริยาเคมี ได้ เราจะดูจากอะไรได้บ้าง หนึ่งเลย เราจะสังเกตจากอะไร อันแรกเลยค่ะ ก็คือเราจะสังเกตจากสีที่มันเปลี่ยนไปก็ได้ อย่างที่สองคือกลิ่นที่มันเปลี่ยนไปก็ได้ลูก สีกลิ่นนะคะ หรือว่าความเป็นกรดเป็นเบส จริงๆรสชาติก็สามารถสังเกตได้นะ เอารสชาติก่อน รสชาติ แล้วก็มี กรด เบส จุดหลอมเหลว การนำไฟฟ้า ทันไหมลูก เหล่านี้นะคะ ถ้ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงตามสิ่งเหล่านี้นะคะ หรือว่าอาจจะแบบสีเปลี่ยนรสกลิ่นเปลี่ยนรสชาติเปลี่ยนพวกนี้เราก็จะจัดได้ว่าอันนี้ก็คือเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีแล้วนะคะ หรือจะเป็น กรดเบส เกิด pH มันเปลี่ยนนะคะ pH ของสารมันเปลี่ยนจากสารตั้งต้นเป็นผลิตภัณฑ์มันเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยจุดหลอมเหลวเปลี่ยนไปนะคะ การนำไฟฟ้าเปลี่ยนไป ตัวนี้เราจะเรียกว่าเป็นปฏิกิริยาเคมี โอเคไหมคะ ฉะนั้นสีกลิ่นรสพวกนี้เราสามารถสังเกตได้จาก ประสาทสัมผัส ทั้ง 5 นะคะ ก็เราจะเปลี่ยนก็คือเราจะสามารถสังเกตได้จากประสาทสัมผัสทั้ง 5 นะคะ ก็คือสีกลิ่นรสว่ากันไปพวกนี้ อันนี้เราจะเรียกว่าปฏิกิริยาเคมี คราวนี้เราลองมาดูใบงาน เรามาทำพร้อมๆกันนะคะ แล้วเรามาดูซิว่าอะไรที่มันน่าจะเป็นปฏิกิริยาเคมี วันนี้เอาใบงานนี้นะคะ ใบงานเดียวนะ อันแรกเลยค่ะ ก็คือเขาบอกว่าอะไร ให้นักเรียนพิจารณาการเปลี่ยนแปลงในแต่ละข้อว่ามีปฏิกิริยาเกิดขึ้นหรือไม่ พร้อมทั้งให้เหตุผล มาดูข้อแรกเลยค่ะ เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลง เขาถามว่าเป็นปฏิกิริยาเคมีหรือไม่ เกิดปฏิกิริยาเคมีหรือว่าไม่เกิดปฏิกิริยาเคมี เหตุผลเพราะอะไร อันแรกก่อนการหายใจของสัตว์ การหายใจของสัตว์ก็คือเอาอะไรคะ เอาออกซิเจนเข้าไป แล้วก็ ไปแปรเปลี่ยนในตัวเซลล์ แล้วก็คายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ฉะนั้นตัวนี้จัดว่าเป็นปฏิกิริยาเคมีไหมคะ เป็นไหม อันนี้เราจะบอกว่าเกิด ปฏิกิริยา เคมีนะคะ เหตุผลคืออะไร คือ เกิด การเปลี่ยนแปลง จาก ออกซิเจนกลายไปเป็นอะไร คาร์บอนได ออกไซด์แบบนี้ โอเคไหมคะ ต่อไป มะม่วงดิบกลายเป็นมะม่วงสุก มะม่วงดิบกลายเป็นมะม่วงสุก ตัวนี้เกิดปฏิกิริยาเคมีไหม เกิดไหมคะ มะม่วงดิบ พอมันได้รับเอนไซม์ปุ๊บ แล้วมันก็ย่อยย่อยย่อยปุ๊บ มันก็เกิดการสุก ฉะนั้นตัวนี้ก็เรียกว่าเกิดปฏิกิริยา เคมีนะคะ ตัวนี้เหตุผลก็คืออะไรคะ เกิดจากการที่เอนไซม์ นะคะ ทำให้แป้งกลายเป็นน้ำตาล ก็คือ น้ำตาลมันหวานขึ้นน่ะ ทำให้เนื้อของมะม่วงอ่ะ มันผลิตน้ำตาลมากขึ้น การเกิด ทำให้เหล็กเกิดสนิมตัวนี้เป็นปฏิกิริยาเคมีไหม เป็นนะคะ เราก็จะเขียนว่าเกิดปฏิกิริยา เคมี ตัวนี้ก็คืออะไรคะ เหตุผลคืออะไร ทำไมถึงมันเรียกว่าปฏิกิริยาเคมีก็คือ ทำให้เกิดอะไรคะ เกิดสนิม เกิดผลิตภัณฑ์ เราเขียนอย่างนี้ก็ได้ เหตุผลก็คือเพราะว่าอะไร เพราะว่า อะไรคะ เหล็ก ไปทำ ปฏิกิริยา กับ ออกซิเจน และความชื้น ทำให้ เกิด สนิมเหล็ก และสนิมเหล็กนี้เองมันเวลามันจะแปลเปลี่ยนกลับไปเป็นเหล็กเหมือนเดิมเนี่ยมันทำได้ยาก ต่อไปอย่างที่4 การใส่เปลือกไข่ลงไปในน้ำส้มสายชูแล้วเกิดฟองแก๊ส ตัวนี้เกิดปฏิกิริยาเคมีไหม ไข่ไก่หรือว่าเปลือกไข่พวกนี้มันจะเป็นแคลเซียม พอมันไปเจอกับน้ำส้มสายชูที่มันเป็นกรดปุ๊บเนี่ย มันก็จะเกิด คือน้ำกรดเนี่ยมันก็จะไปกัดพวกแคลเซียมต่างๆ มันก็จะเกิดแก๊สเกิดขึ้น ฉะนั้นตัวนี้ก็คือเกิดปฏิกิริยา เคมีนะคะ เหตุผลคืออะไรนะคะ แคลเซียม ในเปลือกไข่ ทำ ปฏิกิริยากับน้ำส้มสายชู แล้ว เกิด แก๊สเกิดขึ้น ต่อไปอย่างที่5ค่ะ เมื่อผสมสารละลายใสไม่มีสี 2 ชนิดเข้าด้วยกัน แต่ไม่เห็นความรู้สึกเปลี่ยนแปลง แต่จับที่ภาชนะแล้วรู้สึกเย็นขึ้น คือบางทีเนี่ยเวลามันเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ย มันอาจจะบอกว่าครูบอกว่า มันเกิดการอะไร สีเปลี่ยน กลิ่นเปลี่ยน รสชาติเปลี่ยน กรดเบสเปลี่ยนไป จุดหลอมเหลวเปลี่ยนไป การนำไฟฟ้าเปลี่ยนไป จริงๆ อีกตัวหนึ่งนะ ก็คือรวมไปถึงในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรคะ อุณหภูมิเปลี่ยนก็ได้ อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงไปก็ได้นะคะ อาจจะมีการดูดพลังงานหรือคายพลังงานเกิดขึ้นก็ได้ แต่ถ้าเป็นสถานะเปลี่ยนเนี่ย ยังไม่ฟันธงนะว่าใช่ปฏิกิริยาเคมีหรือเปล่า ฉะนั้นสถานะเปลี่ยนเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่นะ ต่อไป ฉะนั้นตัวนี้นะคะ เอามาผสมกันแล้วรู้สึกมันทำปฏิกิริยากัน แต่มันไม่เกิดสีนะ แต่เวลาจับแล้วมันรู้สึกเย็นขึ้นแบบนี้ ก็จะเรียกว่าเกิดปฏิกิริยาเคมี นะคะ ก็คือ อุณหภูมิ ของสารเปลี่ยน แปลง ไป นะคะ เอาผสมสารละลายใส มี2บีกเกอร์ เอามาเทรวมกัน พอเทรวมกันเสร็จปุ๊บ มันทำปฏิกิริยากัน แต่เวลามันทำปฏิกิริยาปุ๊บเนี่ยค่ะ มันรู้สึกว่ามันเป็นยังไง มันเย็นขึ้นแบบนี้ อันนี้ก็คือเป็นปฏิกิริยาเคมีนะคะ ต่อไป ข้อที่1 นักเรียนมีวิธีการสังเกตอย่างไรบ้างที่ดูว่าสารต่างๆที่อยู่รอบตัวเรามีการเกิดปฏิกิริยาเคมี เด็กๆก็เอาสิ่งที่ครูอธิบายตะกี้เอามาเติม เนาะ ก็จะมีอะไรบ้างคะ ก็จะมี สีเปลี่ยน กลิ่นเปลี่ยน รสชาติเปลี่ยน อุณหภูมิเปลี่ยนไป ความเป็นกรดเป็นเบสเปลี่ยนแปลงไปก็ได้ การนำไฟฟ้าก็ได้ จุดหลอมเหลวเปลี่ยนแปลงไปก็ได้ ต่อไปอย่างที่2 หากเติมน้ำลงไปในสารชนิดหนึ่ง แล้วทำให้ pH เปลี่ยนแปลงไป จัดว่าเป็นปฏิกิริยาเคมีหรือไม่ ก็บอกว่า จัดว่าเป็น ปฏิกิริยาเคมี เนื่องจาก มี pH เปลี่ยนแปลง ในวงเล็บความเป็นกรดเป็นเบสมันเปลี่ยนแปลงไป คราวนี้ข้อที่3ให้เด็กๆยกตัวอย่างเองนะคะว่าสารในชีวิตประจำวันของเด็กๆเนี่ยที่มันเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยมีอะไรบ้าง ทอดไข่ก็ได้ ต้มไข่ก็ได้ เอาปลาไปทอดก็จัดว่าเป็นปฏิกิริยาเคมีนะคะ หรือการสันดาป การเผาไหม้ต่างๆก็ได้นะคะ การเกิดควันของท่อไอเสียก็คือการเผาไหม้ของน้ำมันเชื้อเพลิงในรถต่างๆ อย่างเงี้ยก็จัดว่าเป็นปฏิกิริยาเคมีนะคะ หรือว่าการสังเคราะห์แสง การเกิดหินงอกหินย้อยก็จัดว่าเป็นปฏิกิริยาเคมี ฉะนั้นอันเนี้ยนะคะให้เด็กๆลองตอบกันมา พอตอบเสร็จแล้วก็เด็กๆนะคะ ส่งใบงานคุณครูนะคะ ไม่เกินวันอาทิตย์นี้ อันเนี้ยนะคะก็จะจบในคาบที่1ของเรานะคะ คาบที่1ของเรา ก็คือคาบที่ 1 ของสัปดาห์ที่ 2 นะคะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวคุณนันจะทำคลิปเข้ามาอีก แล้วก็เด็กๆค่อยทยอยดู แล้วก็ทำใบงานส่งคุณครูนะคะ ในวันอาทิตย์นี้นะคะ ส่งพร้อมกันหมดเลยทั้ง 3 ใบงานก็ได้ค่ะ โอเคนะคะ วันนี้พอแค่นี้ค่ะ